พี่น้อง พาพี่น้องมาไส่เบ็ดแล้วก็แวะยามลอบน้ำครับ พอดีหลังนี้ ถือครับพี่น้อง มาเบิ่งดูป่ะ เข่าคู่ครับ ไม่เคยเข่าแล้วสองเดือนครับ โอ้ใหญ่พี่น้อง ใหญ่อีหลีครับ เข่าคู่ครับตัว หลังหนึ่งครับสองเดือนที่แล้วไม่เคยเข่าเลยครับนี่ เข่าคู่ น่าจะมี สองตัวนี่มีสามมุ้ยครับเนี่ย ใหญ่ครับ ใหญ่อีหลีพี่น้องวะ ดู ผมเลยมาแวะยามลอบนะครับผมไส่เบ็ดไว้นี่สิบกว่าหลังนะครับ เนี่ยเสียเดือนนั้นไม่ได้ทายพี่น้องเบิ่งมึงดูครับป่ะ โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้อง ขากล้องก็ไม่ได้เอามาครับ นี่แท้ครับ มึงดู อ้วนซ้ำครับปลาน่ะ เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้ใหญ่ครับ เดี๋ยวผมกลับไปผมจะสั่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวนี่หลังแรกครับที่ผมยามนะลงมายามนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งไหมเนาะขมานเนาะครับเนาะ